ทีนี้นะคะเราวาดเส้นตรงเป็นแล้วนะคะ เราก็จะมารู้จักกับความชันของเส้นตรงกันนะคะ ความชันของเส้นตรงนะคะ ก็จะเป็นตัวที่บอกว่าเส้นตรงเส้นนี้ทำมุมกับแกน x เนี่ยมากหรือน้อยแค่ไหนนะคะ อย่างเช่นเส้นตรง แอล หนึ่ง กับเส้นตรง แอล สอง สองเส้นนี้นะคะ จะเห็นว่าเส้นตรง แอล หนึ่ง เนี่ยมีความชันมากกว่าเส้นตรง แอล สอง นะคะ จะเห็นว่ามุมที่ทำกับแกน x นะคะ ของเส้นตรง แอล หนึ่ง เนี่ยมากกว่าเส้นตรง แอล สอง นะคะ แปลว่าถ้าเราวาดรูปออกมาได้ เราก็จะบอกได้ว่า กราฟอันไหนเนี่ย มีความชันมากกว่านะคะ แต่นอกจากที่เราจะวิเคราะห์ความชันนะคะ จากการวาดกราฟออกมาแล้วเนี่ย เราสามารถวิเคราะห์ความชันนะคะ จากการมองที่สมการได้เลยนะคะ สมการเส้นตรงนะคะ ปกติเนี่ยจะอยู่ในรูปของ y เท่ากับ mx บวก c นะคะ เช่น y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวก ห้า แบบนี้นะคะ หรือนะคะอยู่ในรูปของ ax บวก by บวก c เท่ากับ ศูนย์ ค่ะ ก็คือย้าย y ไปทางด้านขวากลายเป็น ศูนย์ ได้เป็น สอง เอ็กซ์ ลบ y บวก ห้า แบบนี้นะคะ ก็คือเป็นสมการเส้นตรงอันเดียวกัน แค่เขียนได้สองแบบนะคะ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่อยู่แบบรูปแบบแรกนะคะ ตัว m ตัวนี้นะคะ ก็คือความชัน นะคะ ความชันของกราฟเส้นนี้ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในรูปแบบข้างหลังเป็น ax บวก by บวก c เท่ากับ ศูนย์ นะคะ ความชันนะคะ หรือว่า m เนี่ยเขาจะใช้สัญลักษณ์เป็น m นะคะ ก็คือลบ a ส่วน b นั่นก็คือเอาตัวเลขหน้า x ค่ะ กับตัวเลขหน้า y มาเขียนสัดส่วนกัน แล้วก็ใส่เครื่องหมายลบข้างหน้านะคะ ทีนี้เดี๋ยวพี่เนี่ยจะขอยกตัวอย่างจาก สามตัวอย่างข้างล่างนะคะ ในการอธิบายเรื่องความชันเลยแล้วกันนะ อย่างตัวอย่างแรก จะเห็นว่า y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวก หนึ่ง นะคะ แปลว่าความชันในข้อนี้ก็คือ สอง นะคะ ก็คือตัวเลขหน้า x ตัวนี้ อ่า ตัวอย่างที่สองนะคะ y เท่ากับลบ สอง เอ็กซ์ บวก หนึ่ง นะคะ ความชันอันนี้นะคะ ก็คือเป็นลบสองค่ะ ก็คือตัวเลขหน้า x อันนี้ค่ะ เพราะตอนนี้เนี่ยอยู่ในรูปของ y เท่ากับ mx บวก c นะคะ อ่า ทีนี้อันสุดท้ายค่ะ ตัวเลขหน้า x คือเศษหนึ่งส่วนสอง แปลว่าความชันก็คือเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ ทีนี้ อ่า ก่อนที่พี่จะมาสรุปเรื่องความชันนะ พี่อยากจะทำการวาดกราฟสามกราฟนี้ก่อนนะ วาดกราฟสามอันนี้นะ เราจะวาดกราฟแน่นอนต้องหาจุดตัดแกน x กับจุดตัดแกน y นะคะ เดี๋ยวพี่จะหาจุดตัดแกน x กับจุดตัดแกน y เอาไว้นะ ก็จะมี x เป็นศูนย์กับ y เป็นศูนย์นะคะ ถ้า x เป็นศูนย์นะคะ ข้อนี้จะได้เป็น y เป็นหนึ่ง แต่ถ้า y เป็นศูนย์นะคะ x จะเป็นลบเศษหนึ่งส่วนสอง ก็แค่แทนค่าธรรมดานะคะ อ่ะ ตัวอย่างที่สองค่ะ ถ้า x เป็นศูนย์กับ y เป็นศูนย์นะคะ ถ้า x เป็นศูนย์ y จะเป็นหนึ่ง ถ้าเกิด y เป็นศูนย์นะคะ x จะเป็น ลบหนึ่งหารด้วย ลบสองก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ถ้า x เป็นศูนย์กับ y เป็นศูนย์นะ ถ้า x เป็นศูนย์ y เป็นหนึ่ง ถ้า y เป็นศูนย์นะคะ x จะเป็นลบหนึ่งนะคะ แล้วก็คูณสองก็กลายเป็นลบสอง อ่า ทีนี้นะ เราก็สามารถเอามาวาดกราฟได้นะคะ เพราะเรารู้จุดตัดเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะวาดกราฟลงไปนะคะ ในแกน x แกน y เอากราฟแรกก่อนนะคะ จุดศูนย์หนึ่งนะคะ ก็คือจุดนี้จุดศูนย์หนึ่งนะคะ แล้วก็ลบเศษหนึ่งส่วนสองศูนย์นะคะ x เป็นติดลบนะคะ ถ้าหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ ลบหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ ครึ่งหนึ่งก็คือตรงนี้ค่ะ ก็ได้เป็นลบเศษหนึ่งส่วนสองกับศูนย์คือจุดนี้นะคะ เราวาดเส้นตรงออกมาได้ อันนี้ชื่อว่า y เท่ากับ สอง x บวกหนึ่ง ถัดมาค่ะ จุดศูนย์หนึ่งเหมือนกัน อีกอันนึงเป็นเศษหนึ่งส่วนสองกับศูนย์นะคะ ถ้าหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ เศษหนึ่งส่วนสองกับศูนย์ก็ต้องอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็จะวาด สมการเส้นตรงออกมาได้ อันนี้มีชื่อว่า y เท่ากับลบ สอง x บวกหนึ่ง อันสุดท้ายนะคะ จุดศูนย์หนึ่งจุดเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็ x เป็นลบสองนะคะ ถ้าลบสองก็ต้องย้ายออกมาตรงนี้ ดึงออกมานิดนึงนะคะ ตรงนี้นะ เป็นลบสองศูนย์นะคะ เราก็ ลากเส้นตรงได้ เส้นตรงนี้มีชื่อว่า y เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง x บวกหนึ่งค่ะ ทีนี้นะคะ เราจะเห็นว่า กราฟที่ความชันเป็นบวกนะคะ กราฟจะหันไปทางเดียวกันเนาะ คล้ายๆกับ แอล หนึ่ง แอล สอง ที่พี่วาดไว้ด้านบน อันนี้ก็คือความชันเป็นบวกนะคะ แล้วความชันที่มากกว่าเนี่ย จะทำให้ทำมุมที่มากกว่านะคะ กับแกน x นะคะ จะสังเกตเห็นว่ากราฟขวาสุดนะคะ ที่ความชันเป็นเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ย จะทำมุม น้อยกว่านะคะ กราฟแรกที่ความชันเป็นสอง ส่วนกราฟที่ความชันติดลบนะคะ กราฟนะคะจะทำมุมป้านเลยค่ะ กับแกน x นะคะ หรือว่าถ้าเอามาเขียนรวมกันด้านบนนะคะ พี่ต้องเขียนกราฟเนี่ยอยู่ในรูปนี้ค่ะ แอล สาม แบบนี้ ก็คือ กราฟนะคะจะทำมุมป้านเลยก็คือกลายเป็นอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ นะ ก็คือถ้าเกิดว่าความชันเป็นบวกนะคะจะเป็นเหมือน แอล หนึ่ง แอล สอง แต่ถ้าความชันติดลบจะเป็นเหมือน แอล สาม ค่ะ จะเห็นว่ามุมเนี่ยของ แอล หนึ่ง แอล สอง จะเป็นมุมแหลมนะคะส่วน แอล สาม เนี่ยมุมนะคะที่ทำกับแกน x นะจะเป็นมุมป้าน ถัดมานะคะถ้าเรามีกราฟ y เท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสอง x บวกหนึ่งนะคะแน่นอนตัวเลขข้างหน้า x ตัวนี้ก็คือความชันนะคะเพราะว่าตอนนี้อยู่ในรูปของ y เท่ากับ mx บวก c นะคะความชันเป็นลบเศษหนึ่งส่วนสองแปลว่ากราฟเนี่ยจะต้องทำมุมป้านนะคะกับแกน x นะแปลว่ากราฟจะต้องอยู่เป็นฝั่งนี้นะทะแยงฝั่งนี้นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองหาจุดตัดแกน x กับจุดตัดแกน y กัน ถ้าเราให้ x เป็นศูนย์ y จะเป็นหนึ่งนะคะแต่ถ้าเราให้ y เป็นศูนย์นะคะ x จะเป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวพี่เขียนให้ดูตรงนี้นะถ้าเราให้ y เป็นศูนย์นะจะได้เป็นศูนย์เท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสอง x บวกหนึ่งนะคะย้ายข้างไปก็เป็นลบหนึ่งเท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสอง x x เดียวนะคะก็คือเอาติดลบอะค่ะขึ้นไปคูณก็จะกลายเป็นสองค่ะ x ก็เป็นสอง เราก็จะเอามาวาดกราฟได้นะคะ ก็จะมี x กับมี y นะคะศูนย์ หนึ่งกับสอง ศูนย์นะคะ จุดศูนย์ หนึ่งคือตรงนี้อันนี้ค่ะจุดสอง ศูนย์นะคะเราก็จะสามารถวาดสมการเส้นตรงออกมาได้นะคะอันนี้ก็มีชื่อว่า y เท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสอง x นะคะบวกหนึ่ง ก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยทำมุมป้านกับแกน x จริงๆนะคะแปลว่าเราทำถูกต้อง ถัดมาค่ะ กราฟนะคะ y เท่ากับสองถ้ากราฟ y เท่ากับสองเนี่ยง่ายมากเลยเพราะว่ามีแค่ y อย่างเดียวนะคะ กราฟบอกว่า y เท่ากับสองแปลว่า y เนี่ยจะเท่ากับสองไปเสมอเลยไม่ว่า x จะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะแปลว่าแกน x กับแกน y แบบนี้นะเราก็มาดูค่ะ y เป็นสองอยู่ตรงนี้ y เท่ากับสองแปลว่าเขาก็จะเป็นสองตลอดเลยค่ะ อันนี้ค่ะไม่ว่า x จะเป็นอะไร y ก็จะเป็นสอง ส่วนกราฟ x เท่ากับห้านะคะ x เท่ากับห้าแปลว่า x ก็จะเป็นห้าตลอดเลยค่ะไม่ว่า y จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะห้าอยู่ตรงนี้นะ x เท่ากับห้าก็เลยเป็นอันนี้ค่ะ ถ้าเรานะคะอยากจะมองว่าความชันคืออะไรนะคะ เราก็ต้องเอามาแปลงนิดนึงค่ะถ้าเรามี y เท่ากับสองแบบนี้ แน่นอนค่ะก็เกิดจาก y เท่ากับ ศูนย์ x บวกสองนะคะ เพราะว่าศูนย์คูณ x ก็จะได้ศูนย์ก็คือจะหมดไปนะ แปลว่าความชันของข้อนี้ค่ะก็คือศูนย์นั่นเอง ถ้าความชันเป็นศูนย์นะคะ กราฟที่เราได้เนี่ยจะขนานกับแกน x นะคะ จะขนานกับแกน x เพราะว่าเนี่ยเขาขนานกันอยู่นะคะ ส่วนถ้ากราฟนะคะเป็น x เท่ากับตัวเลขนะ กราฟที่ได้มาเนี่ยจะขนานแกน y ค่ะ ซึ่งถ้าเราจะมาพิจารณาว่าความชันเป็นเท่าไหร่เนี่ย เราจะบอกว่าความชันหาค่าไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่า x เท่ากับห้าเนี่ย ถ้าเราเอามาเขียนนะคะ ก็จะได้เป็นศูนย์เท่ากับลบ x บวกห้านะคะ ซึ่งศูนย์ตัวนี้ก็คือ ศูนย์ y เท่ากับลบ x บวกห้า ถ้าเราจะเอาศูนย์ตัวนี้มาเป็นตัวส่วนอีกฟากหนึ่ง เพราะว่าเราต้องจัด y เฉยๆใช่ไหม จะได้เป็นลบ x ส่วนศูนย์นะคะ แล้วก็บวกด้วยห้า ซึ่งถ้าเป็นตัวเลขแล้วส่วนศูนย์นะคะ จะหาค่าไม่ได้ แปลว่าความชันอันนี้ก็คือหาค่าไม่ได้ค่ะ เราก็เอาง่ายๆก็คือจำไปเลยเนาะ ว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่เป็น y เท่ากับตัวเลขนะ ความชันเป็นศูนย์ ถ้า x เท่ากับตัวเลขนะ ความชันหาค่าไม่ได้นะคะ